ปลาจอกสองตัว
เรื่องน้อยครับ
โอ้ ครับสวัสดีครับบ่าวเจ๊กอีสานบ้านนาสวนครับมื้อนี้บ่าวเจ๊กสิมาเบิ่ง พาพี่น้องมาเบิ่ง ตักปลา ว่านแห ซีดเบ็ดครับทั้งปาก เขื่อนยางเลยครับผม เดี๋ยวมาติดตามชมกันว่า ว่านแหกับตักปลาแล้วก็ ซีดเบ็ดนี่ สิได้ปลาบ่ครับพี่น้องสิได้เก็บภาพให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะเดี๋ยวติดตามชมกันเลยครับผม ลองดู แหจักเส้นนี่เตี้ย
ฮะ
แหจักเส้น
ที่ฉันหา
4 เส้น 5เอาเบิ่งว่าสิได้มีปลามั้ง เดี๋ยวทารุ่นครับ แหคลองครับพี่น้อง เอาถืออยู่ด้วยนะ เอาบาทสอง ถืออยู่เตี้ย
เอาวะลูก
ได้
ฮะ เอาวะ ไม่ค่อยถือแม่บอก
แห4 เส้นครับโอ้บาทนี่ใครอยู่ปลาเริ่มมาแล้ว
จอก
ไปแป้งปลาข้าวเก ปลาจอกสองตัว แหกระคองบางอย่าง ใส่งามๆเลยตัวนี้ บ่ผิดหวังเลยครับพี่น้อง ปลาเริ่มเข้ามาแล้วมันมีแดดแล้วเข้ามาแล้ว แดดออกแล้วซ้ำนี่ละเมื่อวานปลาเข้า
ฮะ
ซ้ำนี่ละปลาเข้าเมื่อวาน
ว่านี่แก
ครับผม
ถึงแล้วถึงแล้ว
ปลาท่ากล้องเนาะ <laughs>
ที่เขาปิดเขาเนี่ย
นี่
ขาด
โอ้คันว่าขาดนี่สิติดอีกอยู่เลยจากโตอยู่ได้ขึ้นมา
ฮะ
ใครอยู่
จังหวะ
ผมมันแรงแบบไงนี่หัน
เนี่ย เขามันขาดแล้วเขา
นั่นละถ้ามันไม่เป็นยังผม3 ปีเผาแล้วมันนั่น คันน้ำซัดเขาฟังนี่ไปเตือกแต่ว่าน้ำจอดแต่ว่าหัวน้ำตีของที่จะเตือกซัดออกใครอยู่
โอ้ใครมันหลุดให้
ใช่
เอามา
ทั้งป่ากับเข่าพร้อมเตี้ย มันนี่กับมาลุ้นแห่น้ำอันพ่อฝนครับห่างหายไปโดน กักโตแล้วพ่อเนาะ กักโตจักมือก็
ที่มือ
14 มือพ่อฝนเฮา มีอยู่ในกลุ่มเสี่ยง
ไปครับเนี่ย
ลูกชายไปเที่ยวบึงแก่นนครมา <laughs> ไปเป็นโควิดก็เลยพอผลก็เลยได้กักตัว14 มื้อครับพี่น้องเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน มื้อนี้ก็ได้ว่านแหหน้าบานเนาะ4 เส้น 5ว่าซั่น ปลากงามๆนี่ละเป็นปลาจอกปลาขาวเก หรือว่าเพิ่นเอิ้นปลาอีแป้ง อ่านทางอุบลทางอื่นเพิ่นก็เอิ้นปลาเก้งปลาเก้งเพิ่นว่า
เออ ส่วนวิธีการหลบแต่ละหมอง
ครับ เอาบ้านนี้ก็4-5 ตัวอยู่เนาะ ปลาจอก2นะเดี๋ยวเราไปเบิ่งตัวปลากันครับ
ใส่อยู่
นี่ตัวงามๆอยู่ครับ4-5 ตัวโลเนาะประมาณราวๆนี่แหละ ครับเอา เดี๋ยวรุ่นบาทต่อไปครับโดนๆจังหวัดเท่านึง
ใส่อยู่เพราะมันขาดมันหลุด
บ่ขาดมันว่าเขารุด
เขาหลุดเขาขาด
เอารุ่นบาทต่อไปอันนี้ปลาตักเลย นรกครับเบ็ดนรก เบิ่งเบ็ดนรกครับ เพิ่นถือปลาแล้ว นี่ครับเบ็ดนรกเพิ่นถือปลา เป็นเบ็ดพวงครับปลายังนี่ครับปลาเนาะ ปลาปึ้งเนาะ
ปลาปึ้งหน่อยครับ
โอ้ถือเบ็ดนรกครับพี่น้อง
เอาเลย
ปลาปึ้งเขา ได้ยักตัวแล้วครับหน้าเนี่ย
ได้ครับ
อาจจะได้เนาะเพิ่นดึงเบ็ดพวงครับหรือเบ็ดนรกครับพี่น้อง จะพอถึงกับ7-8 ขีดเนาะ
ครับ อ้วน ปลาจ้อย
ปลาปึ้งปลาปึ้งเทโพครับพี่น้อง เพิ่นปลาเทโพ มัดไว้กับบ่ตายเด้ปลาซุปนี่เนาะ ใส่งามๆเลยครับผม แค่ดำ อันนี้เบ็ดเพิ่นครับผม เบ็ดนรกครับ เอิ้นเบ็ดพวง ที่เพิ่นดึงกันครับผม นี่ละใส่เบ็ดเป็นลักษณะนี่นะครับบ่มีเหยื่อเด้อ แต่ใส่ตัวถ่วง นี่ครับลอกกับขั้นเบ็ดเพิ่น ปลาดึงเบ็ดนรกครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวไปเบิ่งตักปลา3 ตัว วิธีการดึงเบ็ดนรกครับพี่น้อง ค่อย ดึงค่อยเข้าปากบาน แล้วก็น้ำไหลลักษณะนี้แหละครับพี่น้อง นี่ดึงเข้าน้ำไหลเข้าปากบานลักษณะนี้แหละครับพี่น้อง ปลาใหญ่ก็สิลอยเข้ามา ก็สิถือเบ็ดเกาะครับพี่น้อง เพิ่นเบ็ดนรกหรือเบ็ดพวง เดี๋ยวถ้าเบิ่งบาดถือครับพี่น้อง ถือปลาน้อยแล้วครับพี่น้อง ถือปลาขาวสร้อยครับ ขาวสร้อยตัวงามๆนี่ละ นี่ครับลักษณะเบ็ด เห็นไหม ถือปลาเอานี่ก็มาแล้ว ถือแล้วครับ ก็เป็น ปลาขาวสร้อย คันถือตัวใหญ่ครับเดี๋ยวถ้ารุ่นตัวใหญ่ครับนี่ได้ตัวน้อยครับ ถ้ารุ่นตัวใหญ่ครับ
ขาหนึ่ง เขาเอามาเขาพักไว้เขาเขายังเอามาได้ กินนี่กินรถนี่ดูว่า
ครับ มาอีกแล้วครับ ตกเบ็ดนรก
มาหมู่ลองตรงมาลองเกียกนึงผ่านตรงถึงได้บัง คนนี้พากันไปจับไปเลยแล้วพาไปพาเหี้ย
เอามื้อนี้บ่าวเจ๊กะขออำลาพาจากเดี๋ยวมื้อรุ่นจังเบิ่งไหมครับมื้อนี้ก็เบิ่ง อ่านว่าแหแล้วก็ ดึงเบ็ดนรกครับเพิ่นก็ได้ปลาย้อนเอ้ยบ่แม่นปลาปึ้ง ปลาปึ้งนี่ตัวละปลาเทโพนี่แหละครับพี่น้อง คือปลาสวายนี่แหละก็ได้ตัวเดียวครับพี่น้อง กับเป็นปลาขาวสร้อยปลาน้อยครับผมดึงก็ได้ถ่ายทำโดนเติบแล้วละเบิ่ง แห่แน่แล้วก็เบิ่งเบ็ดนรกแน่ครับพี่น้องก็ ตักปลาแน่ครับกับว่าได้ครับมื้อนี้ครับมื้อนี้ก็ไปก่อนครับเดี๋ยวมื้อรุ่นจังเบิ่งใหม่ครับสวัสดีครับ